ก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้อาจารย์ทยาไม่ได้ต้องการที่จะมอมเมาอะไรใครนะ คืออาจารย์ทยามีประสบการณ์ไปซื้อลอตเตอรี่ที่อเมริกา เพื่อนอาจารย์ทยาถามมาว่าเฮ้ยที่เมืองไทยอ่ะเวลาเราซื้อลอตเตอรี่ เราซื้อง่ายๆใช่ไหมเราซื้อหน้าปั๊มหน้าเซเว่นเราซื้อที่ตลาด หรือแม้กระทั่งกินข้าวอยู่เงี้ยก็มีคนมาขายลอตเตอรี่ให้เรา จักรยานปั่นอะไรอย่างงี้ก็มี ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าที่อเมริกาเขา ซื้อลอตเตอรี่กันยังไง อาจารย์ทยาก็เลยขอร้องคุณแฟนให้ช่วยขับรถพาไปซื้อให้หน่อยทำไมต้องขับรถไปซื้ออ่ะรัฐที่อาจารย์ทยาอยู่คือรัฐยูทาห์คือเขาจะเคร่งศาสนานิดนึงนะ แล้วก็รัฐของเขาเนี่ยกฎของเขากฎระเบียบของเขาเนี่ยไม่มีการขายลอตเตอรี่นะคือไม่มีอะไรแบบนี้ เราจะซื้อได้เราก็ต้องข้ามรัฐนะคะจากยูทาห์ไปไอดาโฮคือเราต้องไปที่พรมแดนหรือว่า border ของเขานะ ฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะคือที่มาอาจารย์ทยาขอร้องให้คุณแฟนขับรถไปให้หน่อย ระยะทางก็เบาๆ2 ชั่วโมงเหมือนขับรถจากระยองไปกรุงเทพอะไรแบบเนี้ย ก็เอาไปกันนะ ตื่นแต่เช้านะคะ ขับรถไปกันเลย อาจารย์ทยาก็ถือโอกาสนี้นะคะ เอาวิวสวยๆมาฝากด้วยนะคะ ข้างทางโคตรสวยสวยมากนะคะ บรรยากาศอะไรแบบนี้ภูเขาอะไรมันสวยมาก อาจารย์จินตนาการเหมือนตัวเองอยู่เป็นใน Lord of the Ring อะไรแบบนี้ ก็สวยงามดีงามมากนะคะ เอามาฝากกันด้วยบรรยากาศสวยๆนะคะก็ดูกันเพลินๆไปนะคะ เพราะว่า 2 ชั่วโมงนะอาจารย์ยาก็นั่งไปชมวิวทิวทัศน์สวยงามไปคนขับก็ขับของเขาไปนะคะ ฟินๆไปของเรา พอเข้าเขตไอดาโฮสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาปั๊มแล้วก็มินิมาร์ทที่เขามีลอตเตอรี่ขาย พอจอดรถเสร็จถึงที่หมายละมินิมาร์ทที่เราต้องการแล้วเนี่ย อาจารย์ทยาก็มุ่งหน้าไปเลยนะ พอเขาเห็นหน้าเขานึกว่าเรามาซื้อของไม่ได้ซื้อของค่ะ เรามุ่งหน้าไปในมุมที่เขาตั้งอีกเครื่อง vending machine เนี่ยมันคือเครื่องขายลอตเตอรี่เนี่ยตั้งไว้เลย 3-4 เครื่องเนี่ยตั้งไว้เลย ให้คนมาซื้อ แล้วมันก็มีไอ้แบบที่ให้ฝนตัวเลขด้วยนะคะ มีเป็นกระดาษแล้วก็ให้ฝนตัวเลขเอาว่าเลือกเอาอะไรแบบนี้คืออาจารย์ทยาทำไม่เป็นหรอก ไปที่เครื่อง vending machine ดีกว่ามันง่ายกว่า วิธีการก็คือเราเอาเงินใส่เข้าไป เขาไม่รับบัตรเครดิตค่ะ อาจารย์ทยาก็ไม่รู้เนาะ ก็เอา$100ใส่เข้าไปเลย แล้วมารู้ทีหลังอีก ไม่ทอนเงินน่ะ เราก็ต้องใช้ให้หมดใช่ไหม ก็เริ่มเลยด้วยการ เอาตัวเลขเลือกก่อนว่าจะเอาแบบไหนลอตเตอรี่เนาะ แล้วก็เลือกเลขที่เอาเลขอะไรดีก็เอากดสุ่มๆไปเลขที่บ้านอะไรตามสไตล์คนไทยเนาะเราก็เลือกได้ประมาณเนี้ย แล้วหลังจากเรา confirm ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ enter แล้วมันก็จะมี Ticket นะคะ เป็นเหมือนลอตเตอรี่เนี่ยแหละ ร่วงลงมา เหมือนเวลาเรากดตู้น้ำใช่ไหมมันก็มีน้ำร่วงลงมา เป็นขวดให้เราหยิบลงไปด้านล่าง อันนี้ก็เหมือนกันมี ticket ร่วงให้เราหยิบนะ ก็เหมือนกันเลย และก็เงินยังเหลือใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ทอน ก็ต้องเล่นให้จบ อาจารย์ทยาก็กดเล่นอะไรของอาจารย์ทยาไปเรื่อยเปื่อยเนาะ แล้วมันเป็นแบบ สมัยก่อน ถ้าใครเกิดทันนะ ก็จะมีเหมือนคุ้มเกล้าค่ะ ที่เป็นตัวเลขเราให้เราฝนตัวเลขเอาเหรียญนะคะ มาขูดขูดขูดใช่ไหมแล้วมันก็จะปรากฏตัวเลขออกมาอะไรแบบนี้ คือมันเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นการพนันเนาะ แต่ว่าที่นี่เขา เป็นการเล่นอะไรของเขาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้มา4เหรียญ ไม่อยากจะบอกว่าหมดไปเท่าไหร่นะ แต่ว่าได้มา4เหรียญค่ะ ไม่อยากจะชวนไปเล่นด้วยนะ เพราะว่าเสียตังค์เปล่าๆนะคะ และนั่นก็คือประสบการณ์ในการซื้อลอตเตอรี่ที่อเมริกาของอาจารย์ทยา ที่ต้องการจะบอกนะคะ การที่เรามีชีวิต การได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ การได้ทำงานที่เรารัก การได้เจอคน มีครอบครัว มีคนรัก มี family มี หัวหน้า มีเพื่อนร่วมงาน หรือว่ามีสิ่งแวดล้อมอะไรที่ดีเนี่ย มันดีซะยิ่งกว่าการถูกลอตเตอรี่นะคะ เพราะว่าอะไร เวลาเราถูกลอตเตอรี่เนี่ย ท้ายที่สุดการกินการอยู่ มันก็แค่เราต้องการแค่ใช้ชีวิตอยู่แค่นั้นเอง เราต้องการอาหารเพื่อดำรงชีวิตอยู่แค่นั้นเองนะคะ ฉะนั้นรักคนรอบข้างรัก ให้ความรักทุกคนไป ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขไป อย่าได้แคร์ถ้าใครจะมองว่าเราโลกสวย และเช่นเคยนะคะ อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ